ฉันลดน้ำหนักจาก 86 กิโลกรัมเหลือ 59 กิโลกรัม ด้วยการดื่มสมูทตี้ 2 แก้วต่อวัน สูตรลดน้ำหนักเห็นผลจากเบลล่า ราณี แคมเปน และศิลปินชื่อดังอื่น ๆ แตงกวาผักกาดหอม เช้า 1 แก้วลด 5 กิโลกรัมในเวลาเพียง 1 สัปดาห์ แอปเปิ้ล มะเขือเทศ ดื่มตอนเที่ยง 1 แก้วผิวจะกระจ่างใสขึ้น 5 เท่า กล้วยแก้วมังกร ดื่มตอนกลางคืน 1 แก้วอายุยืนยาวขึ้น 10 ปี ลด 50% เครื่องปั่นมัลติฟังก์ชันจากญี่ปุ่นด้วยใบมีดคม 6 แฉกกำลังไฟฟ้า 300 วัตต์ ตัวเครื่องจึงสามารถบดน้ำแข็งผลไม้และน้ำแข็งใสได้อย่างรวดเร็ว เพียงหั่นผลไม้หรือผักแล้วเทหรือน้ำ 10 วินาทีต่อมาคุณก็จะได้สมูทตี้แสนอร่อย สินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้าญี่ปุ่นแท้และเป็นทั้งเครื่องปั่นและแก้วดื่มสะดวก การออกแบบที่กะทัดรัดเพื่อให้คุณพกพาไปโรงเรียนหรือทุกที่ได้โดยไม่มีปัญหา ฝาเครื่องปั่นถอดและทำความสะอาดได้ง่ายช่วยให้คุณสะอาดและปลอดภัย อย่าพลาดโอกาสโปรโมชั่นคริสต์มาสพร้อมส่วนลด 50% ซื้อ 1 แถม 1 และการรับประกัน 36 เดือน สั่งซื้อตอนนี้เพื่อรับสิทธิประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นี้